สวัสดีครับผม JOETHz ครับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาทำภารกิจลับก็คือภารกิจสังหารแม่ CJ แล้วก็คนที่อยู่เบื้องหลังนั่นเองครับนี่ก็จะมีคนที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันเลยนะครับและคนที่อยู่เบื้องหลังนะก็จะเป็นพวกตำรวจเลวแล้วก็บิ๊กสโมกกับไรเดอร์นั่นเองครับและผู้ที่จะถูกจ้างวานแล้วก็ไปสังหารก็คือสมาชิกแก๊งม่วงนั่นเองครับสองคนนี้แหละนะครับผู้ชายในตำนานนะครับและนี่ก็จะเป็นการเริ่มภารกิจของเรานะครับผมจะพาทุกคนไปดูภารกิจนี้นะส่วนคนที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วกันนะครับนี่ในภารกิจนี้นะครับก็คือมีแก๊งม่วง2คนนะครับที่ถูกไหว้วานจากบิ๊กสโมกนะครับให้ไปสังหารแม่ของ CJ นั่นเองครับป่ะเดี๋ยวเราลุยกันเลยครับนี่เลย ขั้นตอนแรกนะเราต้องขับรถไปยังจุดนัดหมายก่อนนะครับก็คือต้องไปเปลี่ยนรถนั่นเองครับนี่ไปเปลี่ยนรถในตำนานเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าจะเป็นรถคันไหนนะครับแล้วก็จะได้เจอกับผู้ที่อยู่เบื้องหลังด้วยนะครับนี่เดี๋ยวเราก็มาจอดรถไว้ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูผู้ที่อยู่เบื้องหลังกันก่อนแล้วกันครับนี่ทุกคน
Can't be doing that to me, man.
อุ้ยดูเหมือนว่าเพื่อนของเรานี่มันห้าวมากเลยนะครับนี่เราส่องจากกรงตรงนี้นะครับก็จะมี Big Smoke Rider และจะมีเทมเพนีกับโพลาสกี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะลงไปสมทบกันด้านล่างนะครับแล้วก็จะลงมาฟังนะครับว่าเราจะต้องทำยังไงบ้างเองครับนี่ผู้ที่จ้างวันเราก็จะมี Big Smoke แล้วก็จะมีตำรวจเร็วโพลัสกี้กับเทมเพนีด้วยนะครับรู้สึกว่าพวกพี่แกจะมายืนคุยกันแล้วก็วางแผนกันอยู่ตรงนี้นะครับและเราก็ต้องทำตามนะครับเพราะว่าถูกจ้างมาแล้วนะครับโดยการขึ้นรถคันนี้เลยนี่ก็คือรถในตำนานเองครับรถเขียวในตำนานนะแล้วก็ภารกิจเราก็คือฆ่าแม่ของ CJ นั่นเองครับไปก่อนนะครับพี่ป่ะแล้วก็ต้องทำตามที่เขาบอกนะครับนี่รถมันแรงนะครับจังหวะนี้อ่ะและจุดหมายที่เราจะต้องไปนะครับแน่นอนว่าก็คือ Grove Street นั่นเองป่ะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปที่ Grove Street กันเลยแล้วกันนะครับและตอนนี้เราก็ขับมาได้สักพักแล้วนะครับแล้วก็ใกล้สู่ถึงจุดหมายแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าที่จุดหมายของเราจะมีพวก Grove Street ต้อนรับเราอยู่หรือเปล่านั่นเองครับนี่ตอนนี้เรามาถึงสะพานในตำนานแล้วนะครับรู้สึกว่าจะมีตู้คอนเทนเนอร์2อันนะมาบังไว้นั่นเองครับและทีนี้เราก็ต้องเข้าไปบวกเลยนะครับนี่โอ้โหดูดิอย่างเฟี้ยวเลยครับมาอย่างนี้เลยเหรอเนี่ยโอ้โหมาอย่างนี้เลยเหรอโอ้โหดูดิอย่างโหดเลยครับเราต้องลงแล้วครับจังหวะนี้แล้วก็หาที่หลบครับ <laughs> หาที่หลบกันพี่เพื่อนของเราไปอยู่ไหนแล้วเมื่อกี้โอ้โห มาเยอะขนาดนี้นี่เราก็หลบยิงตรงนี้เลยครับแก๊งม่วงยิงแก๊งเขียวอุ้ยเพื่อนของเรา โคตรอึดเลยนะครับไม่เป็นอะไรเฉย <laughs> เพื่อนของเรานี่ทำไมมันโหดจังเลยนี่เราก็ต้องแอบยิงกันอยู่ตรงนี้นะครับถ้าเราออกไปบวกน่าจะไม่รอดนะครับจังหวะนี้นี่โอ้โห ยิงอย่างโหดครับนี่ไอ้ตัวนี้นี่ไอ้แก๊งเขียวก็คือเราสวมบทบาทเป็นแก๊งม่วงครับนี่หันซ้ายหันขวาเฮ้ยมีมือ sniper อยู่ด้านบนยิงมันหน่อย เฮ้ยโอ้โหมัน reload อะไรตอนนี้ มันลงมาแล้วมือ sniper นี่ยิงร่วงไปครับแล้วก็จะเหลืออีก 2-3 คนนะเพราะว่าเราบวกเลยดีกว่านะนี่บวกเลยครับ เปลี่ยนปืนหน่อย ขออนุญาตเก็บปืนแล้วก็เปลี่ยนปืนนี่ เปลี่ยนปืนหน่อยครับ นี่โอ้โหบวกเลยบวกเลย เฮ้ยรู้สึกว่าปืนของเรามันจะไม่แรงนะเนี่ย <laughs> เพราะว่าปืนนี่โหดสุดนะ นี่เราก็ต้องจัดการให้หมดครับนี่เลยหมดยังยังไม่หมดเหรอนี่จัดการให้หมดครับ และตอนนี้เราก็ได้สังหารแก๊งเขียวจนราบคาบแล้วนะครับนี่แก๊งกบสเตทโดนเราลุมยำเละกันหมดเลยนะครับแล้วก็เหลือ2คู่หูแก๊งม่วงนะครับและไอ้แก๊งม่วงเพื่อนของเรานะมันบอกว่าเฮ้ย นายต้องไปสังหารบอสใหญ่ที่อยู่ด้านในบ้านนะป่ะเราก็ลุยกันเลยครับนี่ข้างในนี้จะเป็นบอสใหญ่นะครับก็คือแม่ของ CJ นั่นเองครับเอาแต่ถ้าว่ามีแก๊งเขียวอยู่ด้านใน นี่เราก็ต้องเปลี่ยนปืนก่อนมีแก๊งเขียวเฮ้ยตรงนี้ก็มีนี่ จัดการไปครับ และบอสใหญ่เธอก็คือเอ้ยนี่ไง บอสใหญ่ก็คือแม่ของ CJ เอ้ยเอ้ยอึ๊บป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 ึ๊บโอ้โหนี่ เรียบร้อยครับ และในที่สุดเราก็สังหารแม่ CJ เรียบร้อยแล้วนะครับและนี่ก็จะเป็นภารกิจสังหารแม่ของ CJ นั่นเองครับโอเคครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้นะครับส่วนคลิปหน้าจะมีอะไรให้รับชมนะครับต้องรอติดตามชมกันด้วยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามก็ด้วยครับเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับผม ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง JOETHz ด้วยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะจากช่อง JOETHz นะก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับสวัสดีครับผม